สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า อดีตคณบดี นิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์ข่าวพิธา ย้ำ เยี่ยมยอด เดินหมากนี้สะใจจริงๆ นายพนัส ทัศนียานนท์ อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แชร์ข่าวนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ไปร่วมงานสุราก้าวหน้าที่จังหวัดระยองเมื่อคืน ในช่วงหนึ่งนายพิธาระบุว่าการจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ไม่สำคัญ สิ่งสำคัญกว่าคือการรักษาสัจจะที่ให้กับประชาชน คือการรักษาฉันทามติ ประชาชน ยี่สิบห้า ล้านเสียงที่ให้ไว้กับ สองพรรคใหญ่ และ ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียงที่ให้ไว้กับ แปด พรรค จึงจำเป็นต้องตั้งรัฐบาล แปด พรรคให้ได้ นายพิธายังย้ำอีกว่า ยังไม่หมดสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี แค่ส่งไม้ต่อให้กับเพื่อไทย แต่สิทธิการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรียังอยู่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเรานั้นเอาประเทศและบ้านเมืองมาก่อน ทั้งนี้มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตนเอง ทั้งในแง่หลักการและแง่ของหลักฐาน และเชื่อมั่นว่าจะได้เดินกลับเข้าสภาและเผลอๆได้เข้าทำเนียบรัฐบาลด้วย ใครจะปล่อยมือจากเราก็ช่าง ขอแต่พวกเรานั้นประชาชนจับมือกันไว้ให้มั่นๆก็พอ ใครเขาจะถีบเราลงเรือ เราบอกเราไม่ลง เราขอชวนพวกเขากลับว่า รักษาสัจจะที่มีไว้กับประชาชน ช่วยซ่อมเรือให้แข็งแรงแล้วเดินหน้าไปด้วยกัน ช่วยกันส่งเสียงว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียงมีความหมายไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียง นายพิธาระบุ โดยนายพนัสแชร์ข่าวดังกล่าวมาที่เฟซส่วนตัว พร้อมกับเขียนข้อความระบุว่า เยี่ยมยอด เดินหมากนี้สะใจจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า เสียสัจจะเพื่อประชาชน ความคืบหน้าบก.ลายจุดเล็ง แปรอักษรเบิ้ม แยกอโศก ฟ้องโลก ลั่นไฟพร้อม เวทีพร้อม เครื่องเสียงอลัง ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด ซึ่งนัดหมายจัดชุมนุมพร้อมที่แยกอโศกในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ เปิดเผยว่าในเวลา สิบสามนาฬิกาของวันนี้จะเดินทางไปแจ้งการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะที่สน.ทองหล่อ นายสมบัติระบุด้วยว่าล่าสุดได้จัดเตรียมเครื่องเสียง หนึ่งหมื่น วัตต์ พร้อมเวที ไฟแสงสว่าง เครื่องปั่นไฟ ป้ายเขียนมือ ป้ายเปล่า รอให้ประชาชนมาเขียนข้อความ ปากกาเขียนป้าย สีช็อกเขียนพื้น ทีมงานเก็บขยะ ไม้คีบขยะ ถุงดำ ซึ่งเป็นกิจกรรมปิดท้าย นายสมบัติยังระบุถึงรูปแบบกิจกรรม ซึ่งวางแผนแปลอักษร พื้นที่ถนนบริเวณอโศกกว้างมาก น่าจะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เมตร เหมาะสำหรับการออกแบบกิจกรรมหลายอย่าง อีกทั้งยังมีสกายวอล์กที่มองลงมาด้านล่างได้ชัดเจน สามารถถ่ายรูปบรรยากาศหากมีการใช้คนแปลอักษร หรือใช้วัสดุต่างๆ เพื่อทำเป็นตัวหนังสือแล้วมองจากที่สูงลงมา จริงๆน่ะอยากให้เป็นคนมากกว่า ผมอยากให้มีข้อความจากผู้รักประชาธิปไตยเพื่อส่งสัญญาณไปยังทั่วโลกว่าขณะนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้าอะไรทางการเมือง ผมจะเอาขวดน้ำที่ใช้แล้วจำนวนหนึ่ง ลองมาประกอบเป็นตัวอักษร ใครมีโดรน ลองติดมาหน่อย หรือจะถ่ายจากสกายวอล์กก็ได้ ส่วนข้อความสามารถเสนอมาได้เลย แต่ต้องไม่ยาวและทำยากจนเกินไป เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในเหตุการณ์สามารถช่วยกันทำให้มันเป็นตัวอักษรหนังสือขึ้นมา นายสมบัติระบุ นายสมบัติยังเชิญชวนให้ประชาชน ถ่ายรูปรองเท้าผ้าใบ และพิมพ์คำว่า พร้อมในโซเชียลมีเดีย มีคนถามผมว่าม็อบพร้อม มีข้อเรียกร้องอะไร มันไม่ใช่ม็อบที่เรียกร้อง แต่มันเป็นการนำตัวเองออกมาประกาศว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ไม่ใช่สว หรือบรรดาลูกติดคสช.ที่กระทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อกระบวนการประชาธิปไตย นาทีที่คุณโดนเขาตบหน้า วินาทีที่คุณตอบโต้กลับไม่ใช่การเรียกร้อง แต่คือการให้แล้วเอาคืน นายสมบัติระบุ ความคืบหน้าพระพยอมชี้ คนอย่างพิธาหายากครั้งหน้าจะชนะไม่เห็นฝุ่น ที่วัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี พระพยอมกัลยาโน เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว ได้เตือนสติกองเชียร์ที่ผิดหวังและให้กำลังใจ โดยได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า หากญาติโยมทั้งหลายเข้าใจโลกธรรมว่าโลกใบนี้มันมีได้มีเสีย มีทั้งบวกทั้งลบ มีทั้งสมหวังทั้งผิดหวัง มีแพ้มีชนะควบคู่กันไป เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราจะอยู่บนโลกใบนี้ให้ได้ เราต้องรู้เข้าใจโลกธรรมว่ามันมีความผิดหวังบ้าง สมหวังบ้าง ได้ดั่งใจบ้าง ชนะบ้าง แพ้บ้าง ดังนั้น เราจะอยู่ในทางสายกลาง คือเรานั้นจะชอบใครหรือไม่ชอบใครก็ตาม แต่เราต้องเผื่อไว้ว่า ใจเราจะไม่ไปฟูกับคนที่เราชอบและจะไม่แฟบผิดหวังกับคนที่เราชอบเช่นกันเพราะในโลกใบนี้ ไม่มีใครสมหวังตลอดชีวิตอย่างไรก็ตามอาตมาขอชื่นชมคนอย่างนายพิธาเป็นบุคคลที่ไม่ใช่หาได้ง่ายๆเพราะอาตมาเห็นในข่าวที่เขาถูกคำสั่งศาล อย่างคิดว่าเดี๋ยวเขาต้องร้องไห้หรือสะอึกสะอื้นออกมาที่ถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่เขากลับทักทายร่ำลาโบกมือคุมอารมณ์ได้ดีมาก ถ้าคุมไม่ดีก็คงต้องร้องไห้น้ำตาไหลหรือ เสียงสั่นเครือ แต่นี่เขาไม่มีอาการสั่นเครือ ละล่ำละลัก ร้องห่มร้องไห้ออกมาแสดงว่าเขารักษาอารมณ์ได้ดีไม่ฉุนไม่เกรี้ยวกราด เป็นคุณสมบัติในข้อหนึ่งของคนที่จะได้ครองเมืองต้องไม่มีคำว่าเกรี้ยวกราดโมโหฉุนเฉียวขว้างปาสิ่งของ แต่ถ้าเขา ออกอาการไปจับเก้าอี้ปาโครมเดียวน่ะคะแนนจะตกหมด คนที่เก็บอาการรักษาได้ดีอย่างนี้ เลือกตั้งครั้งหน้าคะแนนเพิ่มฉลุยอย่างแน่นอนทิ้งกันไม่เห็นฝุ่นกัน คืบหน้าล่าสุดอาจารย์นิติมช.ชี้ถ้าข้อบังคับรัฐสภาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญเท่ากับเผด็จการรัฐวุฒิสภา นายสมชายปรีชาศิลปกุลอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โพสต์ข้อความผ่านทางเพจศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยหน้าบางแห่งหนึ่งระบุว่าเมื่อข้อบังคับรัฐสภาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ กรณีการเสนอชื่อบุคคลดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญรับรองไว้อย่างชัดเจนวงเล็บตามมาตราหนึ่งห้าเก้าประกอบมาตราสองเจ็ดสองที่กำหนดให้วุฒิสภาเข้ามามีบทบาทในช่วงห้าปีแรกหากจะมีข้อจำกัดในการเสนอชื่อบุคคลในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญขณะที่ข้อบังคับของรัฐสภาว่าโดยการเสนอญัตติเป็นการกำหนดแนวทาง ข้อจำกัดการเสนอประเด็นต่างๆเพื่อให้รัฐสภาพิจารณาหรือลงความเห็น ข้อบังคับดังกล่าวนั้นมิได้เป็นบทบัญญัติที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเป็นการเฉพาะ การจะนำเอาข้อบังคับของรัฐสภาซึ่งเป็นกฎหมายในลำดับรองลงมาจำกัดสิทธิการเสนอชื่ออันเป็นบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญจึงเป็นเรื่องประหลาดพิกล เป็นอย่างยิ่งแม้จะได้มีการลงมติของสมาชิกรัฐสภาในประเด็นถกเถียง ดังกล่าวไปแล้วแต่การลงความเห็น แม้ต่อให้เป็นมติเอกฉันท์ก็จะไม่ได้ทำในสิ่งที่ขัดต่อหลักการกลายเป็นความชอบด้วยรัฐธรรมนูญขึ้นมา หากมีการยอมรับให้ข้อบังคับรัฐสภาใหญ่กว่าบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ก็ย่อมสะท้อนให้เห็นถึงปรากฏการณ์เผด็จการรัฐวุฒิสภาอย่างชัดเจน นายสมชายระบุ